มาไลฟ์สดจ้า กินแหนมเนืองพี่น้อง แหนมเนืองเมืองอุดร ของแซ่บเมืองอุดร ผักกะหลายหลายพี่น้อง พวน หลายคัก
ขอดูโซ่นะ
ตรงไหน
ทุกวันแหละ อือหือ
ใส่ตรงไหนยังไม่รู้เลย ปกติดีกว่า กินสูง ไม่มีขาตั้งกล้องกลัวกล้องมันหล่น มาพี่น้องมา สวย หิวแห้งหิวแห้ง
ไปไหน ไปไหน
อยู่
ยูฮู
อยู่
ยูฮู
อยู่
น้องบ่นี่
เพิ่งไลฟ์แบบเป็นทางการเลยนะเนี่ยนั่งกินแบบนี้
ไม่ตามน้ำให้หนูเลย ขอขอโทษ
ฟ้าน้ำแข็งใสเมื่อกี้ละลายแล้ว ทำไมมันอันนี้เร็วจัง
ร้อน
แม่เห็นโมจิอยู่คนเดียวนี่ยิ่งกลัวมันเลยมันร้อนมาก เนาะ โอ้ลืมใส่อันนี้ เอาใส่แล้วนี่ ใส่เมื่อกี้
ไหวไหม
ไม่ไหวบอกไหว
อืมไปเอามาแต่ไหน พูดเลยไหน
คำแรกจั่ว
พี่อีกโอเค
อืม ยุ่ม
พูดอะไรนี่ อืมของเขาเอา
มาจ้ามากินแหนมเนือง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเนี่ย ลืมเป็น ไม่ค่อยไร
มาค่ะแหนมเนือง สวัสดีทุกคนนะคะ ดูค่ะจะให้ดู ผัก อืม แซ่บๆค่ะ
ใส่วิกด้วย
อืม
บ่เคยไหลไหลเทียแรก
แถมจิ้มฉ่ำๆไปเลย อืม อืม กินไปเลยค่ะ ยั่วๆ นี่ค่ะ อันนี้แหนมเนืองเด้อ แล้วก็อันน้ำจิ้มเด็ดๆเลยเด้อ ผักจ้า ผักสดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ
อืม
ข้าวปุ้น มีข้าวปุ้น มีแตง มีบักพริก เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ มีแตง มีพริก
แซ่บเฉย
มีมะม่วง แซ่บค่ะ สวัสดีแปดคนนะคะ อืม ดูค่ะ
มาจ้าแหนมเนืองเด้อจ้า
จ้า นี่ วิธีการห่อนะคะ เราก็จะ เราชอบผักอันไหนเรากินผักอันนั้นเลยค่ะ
ใส่ข้าวปุ้นสาระแหน่ อันนี้บักม่วง บักม่วงหรือว่ามะม่วง แล้วก็แตง กล้วยจ้ะ ครบอย่างพริก แล้วก็กระเทียม ขาดไม่ได้คือ
แหนมเนืองจ้า
แหนมเนือง
ว้าวราดให้มันฉ่ำๆเลยค่ะ
ลาดเข้าไป
สวัสดีทุกคนนะคะ
มาห่อบัดเนี่ย่
ห อเลยจ้าอืม
อืม มาจ้ะจวก
หืม เป็นไงคะ ดูค่ะ กินสองคนนะคะ วันนี้กินสองคน
แซ่บ
แซ่บมากค่ะ ขอบคุณกด อีโมจินะคะ กดไลค์ ขอบคุณค่ะ มันพิมพ์ได้ไหมแม่
ไม่รู้แม่ไม่เคยไลฟ์
อันนี้มัน ทำไงบ้างคะ
<laughs> ไม่เคยกดอันนี้ครั้งแรก ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ กดหัวใจ รัว
<laughs> ไม่เคยไลฟ์
ๆมาค่ะ นี่แหนมเนืองใครที่ไม่เคยกินนะคะ สามารถ สั่งได้
แซ่บแซ่บจ้ะ ของดีเมืองอุดร
อืม
มากพักอันใดก็ใส่ลงไป
ค่ะ ชอบอะไรใส่ลงไปเลย กินง่ายค่ะ เมนูนี้กินง่ายๆ
แซ่บเด้ต้องลอง
แซ่บดีคือ
แซ่บเด้คืออร่อย
อร่อยนะ เสียงโอ้น้ำจิ้มแซ่บหลายจะหมดแล้วค่ะ
แซ่บอีหลี
แซ่บๆจ้าอุ้ย คำโตๆไปเลย
คำต่อไป
มีใครหิวยังคะมีใครหิวแล้วบ้างคะ ว่าเราจะนั่งกินให้ดูเป็นตาแซ่บนะคะ มา มันก็จะหอมเหมือนกันนะคะ
พี่ต้องหยิบเข้ามาไม่เห็นพี่เลย
มองไว้นั่นแหละ
อร่อย
สำหรับแผ่นอ่ะแผ่นที่จะกินกับ กับแหนมเนืองนะคะเราก็จะเอาแผ่นมันจะมีแผ่นแข็งๆนี่แผ่นมันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะถ้าเราเอาน้ำมาแล้วเรา เอาลงน้ำทีละแผ่นทีละแผ่นเพื่อให้มันไม่ไม่ไม่ค่อยติดกันนะคะนี่แบบนี้เออแช่แช่แช่
แช่ <laughs> เอาลงน้ำทีละแผ่นทีละแผ่น
แล้วเราก็จะแช่แผ่นไว้อย่างนี้นะคะพอมัน มันมันนิ่มๆพอมันนิ่มๆแล้วเราก็จะเอาขึ้นมา
พี่ต้องหันไปหาพี่อีกพระเจ้าไม่เห็นพี่
ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เออไม่มีอะไร
ถ้าสมมุติว่า
แบบนี้ค่ะ
พูดไทยแล้วมันนั่นหลงมัน มันหลงมันหลงเว้าเหลาพูดไม่ชัดก็ขออภัย <laughs> มันเว้าไทยไม่คล่อง
นี้หมูหมู พูดไม่ชัด เฮ้ย
มันมันเว้าไทยไม่คล่องจริงๆ <laughs> มันชอบหลง
อร่อยมากเลยค่ะ โอ้ยคนนี้ ทุกคนคะใครเวลาจะให้คนเม้นทำยังไงคะ
ลองเมมให้เบิ้ง
เม้น
โอเมน
เม้น
เมนหลง
มันเม้นได้ไหมคะต้องทำยังไงคะบอกเราทีว่าเราต้องเปิดอันนี้มา
ไม่รู้
แป๊บหนึ่งนะคะ
ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะจะได้รู้ว่ามันคอมเมนต์ได้ไหม
ข้าเจ้าก็จะบอกว่าถ้ามันเม้นได้เม้นโดนแล้ว
เมนโดนแล้ว อันนี้เว้าไทยอยู่เลย โอ้ยเมื่อย
นี่ไง
สงสัยเม้นไม่ได้วะ
เม้น
เออเม้มเม้น
เม้น
โอเม้น แม่ลงแล้ว มาจ้ะกินคำต่อไปเลยจ้ะ ไม่รอสักษา
ผักช้า
หิว หิว บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะพี่น้อง คันเว้าแล้วมันก็เว้าหลงไปจั่งซั้นล่ะ
แม่กรรไกรมาหน่อย
จานไหน
กรรไกร
มาจ้ะ อ้ำคำใหญ่ๆไปเลย โอ้มันเหี่ย
แม่
แม่แม่หลง มันเหี่ยลงตรงนี้
คืออะไรนี่
เมื่อยน้ำเจ้าของ
เราก็จะใส่มะม่วงมะม่วง เพราะเราชอบมะม่วงมากๆค่ะ แล้วเราก็ชอบแตง แล้วก็นี่ใส่แหนมเนือง จัดเรียงไปเลย เราก็ใส่น้ำจิ้มฉ่ำๆไปเลย นี่
คนบ่เห็นด้วยผักบัง
นี่ แล้วก็กิน อืม
เหี่ยหมดแล้วแม่ทำ มันหลง มาพี่น้องผู้ใด ผู้ใดอยาก ก็ให้แม่พูดหน่อย มากินน้ำกันจ้า
แม่ใครก็เคยแม่เราก็เรา
ก็พูดไทยนั่นแหละ มันมันตกเนาะ มันนั่น มันมันพูดไม่ค่อยคล่อง กินน้ำกันหลายคนจังแซ่บอันนี้กินอยู่สองคน เพราะว่าบ่มีคนคบ เขาว่ากันหนีหมดแล้ว เดี๋ยวมือหลังเฮ็ดแหนมเนืองหึไม่ใช่ อันนี้แหนมเนือง มือหลังเฮ็ดอันเขาเรียกอะไร เมี่ยงหมูสามชั้น
เนี่ย
สิมาไล่สดทำเมี่ยงหมูสามชั้น อันนี้ไล่สดลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด เพราะว่าบ่เคยไล่จักเที่ย อืม อื้อหือ
เนี่ย
อร่อยมาก อื้อหือใส่พริกด้วย กัดตรงเม็ดพริกเผ็ดเลย
อืมอืม ก็ถุงใหญ่อะ
อืม น้ำจิ้มเนาะ
เดี๋ยวอันนี้ขึ้นน้อยอยู่
มันเป็นน้ำพริก เราเอาตามเผ็ดไม่เผ็ดเราใส่น้อยใส่เยอะพริกปั่นแน่เลยเนี่ย
อันนั้นก็เป็นน้ำเหรอ
แม่เอากระดาษทิชชู่ไปไหนไม่รู้ อร่อยมากเจ้าค่ะ
แซ่บมากเจ้าค่ะ ไม่เอาน้ำมากินหรอ
เอามาจากไหนก็ไม่รู้เจ้าค่ะ
ไม่เอาเหรอ
เฮ็ดจั่งไหนเพิ่นจั่งสิคอมเมนต์ให้หึ
คนลดลงอ่ะ
มันคอมเมนต์ไม่ได้หรือเปล่า ได้แต่ส่ง รูปหัวใจมา
แม่นะรีบกลับเกินยังไม่ได้ถ่ายอันนั้นเลยยังไม่ถ่ายตรงข้างหน้าเลย
ไม่ใช่จะต้องไป
คนมันเยอะนะ
โรงพยาบาลเด
ก็รีบกลับพูด รูปยังไม่ทันได้ได้อันนี้อยู่
คนเยอะจริง
แม่ ลูกแรกรูปกัน กับเพื่อน ลูกได้มาร์คพาคีนแม่รู้จักไหม
รู้จักตัว
แม่รู้จักแฟนลูกด้วยบอก โคตรหล่อแม่คนนั้นน่ะตามจริงมาร์คมันคู่กับนีโอนะใครเอา เอาแม่ จียา มีคนทักถุงอันนี้ลูกไหมนี่
หืมไม่มี
นี่มันมันเป็นของนี่เขาแลกกันกับเพื่อน
อะไรอะ
เพื่อนเขาเมียนโพสเขาเมียน พากิน
โมจิ
เพื่อนให้อันนี้ค่ะ อุ้ยถ่ายรูปก่อน
เขียนว่าอะไร
ทำคลิปไงคลิปแบบคลิปคลิป ติดบู๊แหละ อุ้ยตั้งนานไม่ชัด
แกะก่อนค่อยถ่ายก็ได้
นึกว่ายังถ่ายข้างหน้า
อ๋อพี่ลองกินใบอันนี้หรือเปล่า กัดฟัน
ยัง ตัดเท้า
มาเด้อจ้ามากินแหนมเนือง ถ้าใครสื่อขาตั้งกล้องใหม่เนาะมันจังสิได้แนมเห็นอันนี้มันละแนมบ่เห็น ได้เอาหมวกกันน็อกมาตั้งแทน หันหน้าทาค่ะ
ลืมแล้วเหรอ
แม่ก็งงว่าขาตั้งกล้องแม่หายไปไหน อ่ะฮะ สิมุมลมบ่ คือข้ามไงแก อันสารแหน่หายไปไหนลูก
มันมีอยู่สองสามใบ
เขาให้น้อยบอก เขาให้น้อย ถ้าเอากล้องมาตั้งใกล้ๆนี้ก็
แม่
คงดี
อีกเครื่องนึงแม่ไปไหน
จะได้มองเห็น เครื่องนึงนู่นไงตั้งอยู่นู่นน่ะ ฟ้าเข้ามาไงนั่นไงตรงมันตุ๊กตาที่ยังสีม่วง
ขอยืมมาถ่ายรูป แฮ่ สวัสดีค่ะ
มันคือโมมได้ป่ะนะมันคือคำไงอ่ะ อือหือ อือหือ
อ๋อลืมถ่ายรูปกับฟ้า อันนี้บิวให้อันนี้แรกกับบิว
อือหือ
ดู ตอนแรก <coughs> เพื่อนถามว่า
กับเขียวมะม่วง
ชอบลูกไหนมาพาคินอ่ะไม่สูงไป เขาเลยบอกว่าลูกไหนก็ได้ที่เป็นมาร์ค เดี๋ยวสวยๆกันเพื่อนทำบอกสวย
พี่อิ่มหรือยัง
ยัง ดูจะเอาลูกมาพาคินให้ดู เฮ้ยโคตรลงทุนอ่ะเขาเอาไป ของเขาเป็นพวงกุญแจอันน้อยๆเด้
ที่สั่งพวงกุญแจมาน่ะบอก
เอออันนั้นแหละ
กี่อัน
อันนั้นมาแรกอันสองอันแรกมันมีอยู่สามคนเวียนกันอ่ะ นี่มาพาคินหล่อมากเลย
อืม
ไว้ตั้ง
มันกินได้ไหมน่ะ
ได้เนาะ นี่โอ้เลิศเลย
เอาให้เพื่อนเบิ่งนะเป็นจังไดมาค่ะพี่
นี่ค่ะโอ้ย เกือบแตกนี่ค่ะมาพาคินแฟนดิฉันเอง มาพาคินนะจ๊ะ
บ้าละล่า
โอ้ยแต่แม่ก็ยังได้ลาลา
เอามาหน่อย
อุ้ยเลิศอยู่นะ
เอามาหน่อย
อะไร เอาไม่ไรหรอบอก ผม
เบิ่งพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ
โอ้ ย
งวดหน้าเฮามาไล่กันไหมเนาะ โอ้โห หน้า รับหน้าเจ้าของบ่ได้เลย งวดหน้าจะมาเฮ็ดเมียงหมูสามชั้น งวดนี้ไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย อืมแซ่บค่ะ กดจังใดละบัด เอาละข่อยอะ เฮ็ดจังใดละข่อย ทำยังไงล่ะบัดเกิดมาก็ยังไม่เคยไลฟ์
ลงไลฟ์บ่เป็นบ่
อืม <laughs> ทำยังไงล่ะบัดทำยังไงเนาะ
อ๋อ สุดไหนนี่ มาฝากกินข้าวเหนียวที่นะ แม่โทรศัพท์มาอยู่
ต้องทำยังไงเนี่ย ถึงจะ ถึงจะอันนี้ได้เฮ็ดจังไดจังสิปิดไลฟ์ได้ <laughs>
ที่ไหน
ไล่ไล่แล้วไล่แล้วกดอันดับบ่เป็นบัดนะโอ๊ยเงือดเจ้าของหลาย
ทำไงคะ
<laughs>
<laughs> ทำยังไง ต้องมีอะไรผิดพลาด อันนี้หรือเปล่านี่
ไม่รู้ ถ้ามันกดแล้วมันก็ดับเลยบอก
อืมก็อยู่ stream แม่ stream แม่ไม่ไลฟ์ เออไลฟ์สด
อืม กดตกลงไว้เออ
ออกเลยวะ